สวัสดีครับ เอฟ ซี ทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับอ่าหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับพี่น้อง วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับแต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งช่องของมาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับพี่น้องที่ได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับอ่ามื้อนี้เฮาก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมนะครับพี่น้องอ่าเช่นขอนแก่นกันเน้นหายไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจนอยมัดรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกตินะครับพี่น้องครับอ่ะ ก่อนสิวางแนวทางวันที่ สามสิบ เดือนสี่นะครับพี่น้องครับก่อนสิวางแนวทางวันที่ สามสิบ เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องเช่นกันครับสิขอสรุปแนวทางวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับ อ่ะเฮาก็มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันสำหรับ ลาวสตาร์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่น้องเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีลาวสตาร์ บนนะครับพี่น้องครับบน สี่ เจ็ด สี่ ล่าง หก ห้า นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดเด้อครับพี่น้องเด้อแนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดครับอ่ะ เฮากับมาตามกันต่อมาเบิ่งกันต่อครับสำหรับ อ่ะเดี๋ยวเซียนขอนแก่นจะขึ้นหน้า จอให้เนาะครับเนาะ อืม ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องก่อนนะครับอ่า เนื่องจากว่าพื้นที่มันบ่อำนวยนะครับพี่น้องเนาะเอ็นหน้าเอ็นหลังอยู่ครับอ่า บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็สิพยายามแก้ไขให้เนาะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันครับมาเบิ่ง ครับผมสำหรับ อืม เดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อ่ะได้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเบิ่งกับพอสิเบิ่งได้อยู่นะครับพี่น้องอ่ะ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องอ่ะสรุปผลกัน ครับพี่น้อง สรุปผลกันเด้อครับพี่น้อง อ่ะนะครับ สำหรับ อ่ะสำหรับลาวสตาร์นะครับ วันนี้หลุดนะครับพี่น้องเด้อเฮาก็เบิ่งกันต่อเฉพาะกิจนะครับพี่น้องเฉพาะกิจบน เก้าสามหก ล่าง เจ็ดหนึ่ง นะครับพี่น้องก็เข้าไปที่ เจ็ด เข้าไปที่วิ่งหนึ่งนะครับพี่น้องเข้าไปที่วิ่งหนึ่ง เฉพาะกิจเด้อครับพี่น้องอ่ามาจอดเน้นๆมาที่จอดเน้นๆไปที่หนึ่งเจ็ดมาเจ็ดหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่าส่วนนอยรอบปกติโอ้ยนอยรอบพิเศษบน แปดหนึ่งแปดล่างเจ็ดเก้านะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปที่วิ่ง เข้าไปที่วิ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง จอดเน้นๆไปที่หนึ่งแปดนะครับก็ดีใจใน เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อครับ อ่าจอดเน้นๆไปที่หนึ่งแปดบนนะครับพี่น้องส่วนล่างนะครับก็เข้าไปที่ เลข กำลังวันนะครับ วินกันนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ด ห้าเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าแล้วก็พี่น้องเด้อหรือว่า แนวทางของเซียนก็ตามที่เซียนขอนแก่นได้บอกไปนะครับพี่น้องอ่ะเอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับก็เข้าไปที่ อ่าเจ็ด หน่อยรอบพิเศษบนหนึ่งแปด แปดหนึ่งแปดล่างเจ็ดเก้าก็เข้าไปที่ หนึ่งแปดตรงๆนะครับพี่น้องแล้วก็เจ็ดเก้าเลขกำลังวันวินกันเด้อครับพี่น้องเด้อค่ะดีใจนะพี่น้องคือเก่าเจ็ดเก้าตรงๆนะครับพี่น้องค่ะส่วนนอนส่วนน้อยรอบปกติบนแปดเจ็ดเจ็ดล่างเก้าหนึ่งนะครับพี่น้องก็มาที่ เลขกำลังวันวินกันนะครับ หนึ่งเก้าตรงๆนะครับพี่น้องเด้อหนึ่งเก้าตรงอ่ะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ มาที่จอเน้นๆไปที่หนึ่ง จับคู่ไปที่หนึ่งเก้ามาเก้าหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับนอยรอบ วี ไอ พี บนสี่หกสี่ล่างหกศูนย์ <coughs> กะ หลุดไปนะครับพี่น้องนอยรอบ วี ไอ พี มาเบิ่งครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาบน สามห้าหนึ่งล่างสี่สามนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่ อ่า เจาะเน้นๆเข้าไปที่ห้าหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่ะ บ่เมียนครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเบิ่งพีด นอยรอบ วี ไอ พี หลุดนะครับพี่น้องเนาะหลุดอ่ะเฮากับมาตามกันต่อมาเบิ่งกันต่อลาวพัฒนานะครับพี่น้องลาวพัฒนาบน สามห้าหนึ่งล่างสี่สามก็เข้าไปที่ จับเน้นๆหรือว่าเจาะเน้นๆนะครับ นอยรอบ เออลาว ลาวพัฒนานะครับพี่น้องลาวพัฒนาก็เข้าไปที่หนึ่งห้า เข้าไปที่ห้าหนึ่งนะครับพี่น้อง ห้าหนึ่งนะครับพี่น้อง เจาะเน้นๆไปที่ห้าหนึ่งมาหนึ่งห้า เจาะเน้นๆไปที่ หนึ่งห้ามาห้าหนึ่งนะครับพี่น้องครับ คนเขียนแค่เบิ่งผิดเบิ่งถูกนะครับอ่านผิดอ่านถูกอ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาก็ผ่านเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เฮงๆปังๆนะครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งกันต่อครับ มาตามกันต่อสำหรับนอยรอบ อ่าสำสำหรับนอย รอบวันอ่าวันที่สามสิบ เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่สามสิบเดือนสี่ก็เด่นวิ่งรูดห้ากับสี่จับคู่ชุดเด่นห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สี่นะครับพี่น้องเด้อ ส่วน วิ่งรูดห้าจับคู่ไปที่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับพี่น้อง ห้า ศูนย์แล้วก็ห้า หนึ่งส่วน นอย รอบ เด่นวิ่งรูดสี่นะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดสี่ก็จับคู่ไปที่สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์แล้วก็ตามด้วยสี่ หนึ่งส่วนเลขกำลังวันนะครับพี่น้องเด้อ ส่วนเลขกำลังวัน อ่ะ ศูนย์ สาม หก เก้านะครับพี่น้อง ศูนย์ สาม หก เก้านะครับสามารถนำมาวิ่งกันได้ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้าแล้วก็ สาม หก สาม สาม หก สาม เก้านะครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยหก เก้านะครับ อ่ะ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ อ่ะเซียนขอนแก่นกัน จิเจาะเน้นๆให้นะครับพี่น้องเด้อสำหรับวิ่งรูดห้านะครับเจาะเน้นๆไปที่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์แล้วก็ตามมาด้วยห้า หนึ่งส่วนวิ่งรูดสี่เจาะเน้นๆไปที่ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ตามมาด้วยสี่ หนึ่งนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่สี่คู่หน้าเน้นๆแล้วก็สี่คู่ท้ายเน้นๆเด้อครับพี่น้อง <coughs> อ่ะ เอฟ ซี นะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับผมก็ อย่าลืมนะครับพี่น้อง อย่าลืมกด เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับเซียนขอนแก่นนำเลยเด้อครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้วันที่สามสิบเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่ะ เซียนขอนแก่นก็นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับพี่น้องจะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับพี่น้องอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พออาจจะเพียงแต่นี้เด้อครับพี่น้องครับอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องอ่าค่ะขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เดินทางนะครับก็ให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ